โพธิรักษ์ โพธิกิจ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พุทธสถานราชธานีอโศก วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในช่วงบ่าย พ่อครูก็ออกตรวจพื้นที่ตามปกติค่ะ นายช่างเกษมสันมาพบพ่อครูเพื่อขอความเห็นในการขุดและปรับดินบริเวณปลายทางของลำธารเพราะว่าเป็นจุดสำคัญค่ะ ในการที่เชื่อมน้ำในบุ่งกับลำธาร รวมถึงขั้นตอนในการที่จะขุดระดับคันดินของบุ่ง เพื่อจะทำแนวคันดินใหม่ หรือว่าจะวางหิน ที่จะต้องคำนึงถึงระดับน้ำในบุ่ง กับระดับน้ำภายในลำธาร ซึ่งต้องมีการไล่ระดับให้น้ำมีการไหลเวียนได้สะดวก ไม่มีน้ำไปกักขังตามจุดต่างๆของลำธาร ซึ่งพ่อครูก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากค่ะ วันนี้พ่อครูก็รับปากกับท่านสมณะพอแล้วสมาหิโต ที่นิมนต์พ่อครูไปตั้งชื่อเรือเอี้ยมจุนอีกลำหนึ่งที่ได้ซ่อมเสร็จสามารถลงน้ำและใช้งานได้แล้วค่ะ เรือเอี้ยมจุนที่บ้านราชนะคะ น่าจะนับได้ว่ามีจำนวนเรือเอี้ยมจุนที่มากที่สุดในประเทศไทย แต่ละลำหนักหลายสิบตัน จนเกือบถึงหนึ่งร้อยตันในแต่ละลำ พ่องานใหญ่ที่ดูแลการซ่อมเรือเอี้ยมจุนใหญ่แต่ละลำนี้ ก็คือท่านสมณะพอแล้วสมาหิโต ท่านไม่ได้เรียนจบวิศวกร หรือว่าการต่อเรือมาเลย แต่ด้วยพรสวรรค์ของท่านค่ะ ก็สามารถดัดแปลงเครื่องมือพื้นๆ อย่างเช่นแม่แรง ใช้ทำการดัด ขัด ซ่อมแซมเรือเอี้ยมจุน จนลงน้ำได้ถึงเจ็ดลำแล้วค่ะ เรือเอี้ยมจุนหกลำพ่อครูก็ตั้งชื่อไว้แล้วนะคะว่า พกขวมโอคะ ชนะม่าน ย่านซัว คัวง่าน สารถ้ำ กำแก้ว และลำที่เจ็ดลำล่าสุดค่ะ พ่อครูก็ตั้งชื่อแล้วนะคะว่า แล้วดี ซึ่งแปลว่าเสร็จแล้วด้วยดีค่ะ
กำแก้ว
แล้วดี
กำแก้วแล้วดี
แล้วดีแล้วดี
แล้วแล้วดี
มันเสร็จแล้วมันดีไง
โอ้แล้วแล้ว
มันเสร็จแล้วมันดี
จดเลยจดเลยงั้น
แก้วแล้วแล้ว
กำแก้วแล้วดี
แล้ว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 เออ
แล้วแล้ว
แล้วแล้วใช่แล้วไม่เอกแล้วไม่เอกแล้วไม่เอกแล้วแล้วดี
แล้ว แอ ไหวดี เอ่อแล้วเนี่ยล้อล้อบ่
ไม่ไม่ต้องรอรอลิงไม่ไม่ต้องไม่ต้องรอลิงไม่เอกนั่นแหละอ่าแล้ว
หอหอหีบบ่ลอลิง ลอลิงลอลิงเออ ไม่เอกวอแหวน
อ่าวอแหวนดีแล้วดีนั่นแหละนั่นแหละโอ้เขียนสวยด้วย
แล้วแล้วดี เนี่ยเออ เนี่ยแล้วดี
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช้านี้พ่อครูก็มาออกกำลังกายแบบเดินเร็วนะคะ ที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์ศูนย์ พวกเราก็คงไม่คุ้นตานักค่ะ กับภาพที่พ่อครูสวมถุงเท้ารองเท้า แต่ก็เพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายขณะที่พ่อครูเดินเร็ว มีท่านประชาสมณะ ท่านสมณะได้ร่วมออกกำลังกายในวันนี้ด้วยค่ะ เด็กๆนักเรียนสันติบาลนะคะ พอเห็นหลวงปู่เดินเร็ว ก็อยากจะลองเดินดูมั่งค่ะ เด็กๆเดินตามตอนแรกนะคะ ก็ดูกระฉับกระเฉง เดินไปเดินมาก็เดินไม่ทันหลวงปู่ค่ะ สักพักก็เริ่มวิ่งตามกันแล้ว สุดท้ายนะคะ บางคนก็หอบแหกๆ บางคนถึงกับยอมแพ้นั่งพักเลยก็มีค่ะ วิธีการเดินเร็วของพ่อครูนะคะ ก็มีทั้งเดินเร็วแบบตามเข็มนาฬิกา และเดินย้อนทวนเข็มนาฬิกาช่วงท้ายของการเดินเร็ว พ่อครูก็จะผ่อนการเดินเร็ว เป็นการเดินคูลดาวน์ พร้อมกับใช้อุปกรณ์ Chest Expander เพื่อบริหารมือ แขน บ่า ไหล่ หน้าอก และส่วนบนของร่างกายทั้งหมด เด็กๆนักเรียนสันติบาลค่ะ เห็นเข้าก็สนใจทำตามกันอย่างสงสัยและสนใจ จนพ่อครูเมตตาหยุดให้เด็กๆได้ลองใช้อุปกรณ์กันทุกคนอย่างสนุกสนานค่ะ หมดข้อสงสัยในเรื่องการออกกำลังกายของหลวงปู่ เด็กๆก็กราบขอบพระคุณหลวงปู่ แล้วก็ลาจากไปค่ะ พ่อครูก็ยังคงเดินคูลดาวน์พร้อมกับใช้อุปกรณ์ต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ จึงกลับที่พักเพื่อเตรียมแสดงธรรมค่ะ
จะก้าวตามพ่อไป ให้ถึงที่หมายปลายทาง จะใกล้ไกลไม่หวั่น
พ่อครูใช้เวลาพักหลังจากออกกำลังกายประมาณ สามสิบ นาที ก็ต้องเตรียมแสดงธรรมในรายการวิถีอารยธรรมในช่วงเวลา เก้านาฬิกาค่ะ วันนี้ก็เริ่มมีญาติธรรมทยอยเดินทางมาร่วมงานปลูกเสกพระแท้ๆของพุทธกันบ้างแล้วค่ะ หลังจากแสดงธรรมเสร็จค่ะ ก็ถึงเวลาฉันภัตตาหาร วันนี้พ่อครูฉันที่ศาลาเฮือนศูนย์ศูนย์ ทีมประกอบอาหารถวายพ่อครู ก็จะพิถีพิถันกับอาหารของพ่อครูซึ่งจะต้องเป็นข้าว พืชผักผลไม้ ธัญพืช ที่ไร้สารพิษเท่านั้นค่ะ อาหารชุดแรกที่พ่อครูฉันนะคะ ก็จะมีชื่อที่พวกเราเรียกกันอย่างคุ้นเคยค่ะว่า แกงสวรรค์ หรือว่าต้มผักหลากหลายชนิดแบบไม่ปรุงแต่ง ก็จะได้รสชาติธรรมชาติของพืชผักชนิดต่างๆ สำหรับข้าวที่พ่อครูฉันนะคะ ก็จะมีทั้งข้าวต้ม ข้าวสวย โดยเฉพาะข้าวสวยค่ะ ก็มีหลายเหยือกเพราะว่าจะมาจากนาไร้สารพิษหลายนา พ่อครูก็บอกนะคะ บอกว่าที่มีอยู่ตรงนี้ฉันไม่หมดหรอก ฉันได้บางส่วน เพราะว่ามีมากเกินพอค่ะ หลังฉันภัตตาหารเสร็จค่ะพ่อครูก็ออกมาชมความคืบหน้าการสร้างน้ำตกของเฮือนผาแงนเหลือเพียงการวางระบบท่อน้ำสำหรับปล่อยน้ำลงมาตามจุดต่างๆซึ่งท่านสมณคมคิดก็เร่งทำให้เสร็จโดยเร็วตามกำหนดที่ได้นัดหมายไว้ค่ะ พ่อครูมาบริเวณปลายน้ำของลำธารถอยหลังเข้าซึ่งก็กำลังเริ่มขุดดินอีกฝั่งหนึ่งแล้วค่ะพอขุดเสร็จเรียบร้อยรถก็คงผ่านไม่ได้ค่ะและคงเดินเลาะๆไปข้างลำธารค่อนข้างลำบากเช่นกันค่ะ ดูปลายน้ำเสร็จค่ะพ่อครูก็จะมาดูที่ต้นน้ำท่านสมณะถักบุญก็ได้เรียนปรึกษาพ่อครูถึงจุดเริ่มต้นของบริเวณที่จะเริ่มปล่อยน้ำ รวมถึงแนวหินมิติของหินที่จะวางเรียงให้เกิดเป็นแก่ง ควรจะอยู่ในลักษณะใดพ่อครูก็ได้บอกนะคะว่าให้เริ่มเดินน้ำปล่อยน้ำได้เลยซึ่งตอนนี้ทีมงานก็กำลังวางท่อสูบน้ำมีคุณกล้าทนและน้องกระทกรกขวัญเมืองราชเป็นผู้ขุดเจาะและดูแลในส่วนนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ พ่อครูก็บอกนะคะบอกว่านี่แหละคือบ้านราชเมืองเรือบ้านไม้เมืองหินบ้านดินเมืองน้ำบ้านงามเมืองพุทธบ้านพิสุทธิ์เมืองอมตะ เริ่มมีสิ่งให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นค่ะ
เล่นๆมันไม่จริง จริงนะ เมืองเนี่ยบ้านไม้เมืองหินบ้านดินเมืองน้ำจริงๆนะ บ้านงามเมืองพุทธ บ้านพิสุทธิ์เมืองอมตะจริงๆนะ
พ่อครูก็เดินมาทักทายทีมงานศิลปะทีมหรรษานะคะที่วันนี้มากันหลายคนเพื่อมาช่วยเก็บงานแล้วก็เร่งงานของน้ำตกให้เสร็จเรียบร้อยเร็ววันขึ้น ทีมงานก็ยังเอ่ยถึงการตัดถนนเป็นลำธารที่บริเวณฝั่งคุ้มตะวันออกทำให้การสัญจรไปมาไม่สะดวกแล้วก็ขออนุญาตพ่อครูจะทำสะพานพ่อครูจึงบอกนะคะบอกว่า อย่าเพิ่งคิดไปไปกังวลอะไรเรือเล็กเรือแจวเราก็มีหลายลำก็ให้นำไปใช้ได้น้ำก็ยังไม่มีเดี๋ยวน้ำจะมาค่อยคิดกันได้เองพวกเราจะได้ฝึกตนเองให้เดินบนน้ำได้
ท่านสิพ่อท่านสิลักเฮ็ดสะพาน ท่านเน็ต ลักเฮ็ดสะพานได้แล้วพ่อท่านใกล้ๆแล้วนั่นล่ะ
เอาเหือนั่นไปพาดประตู
พ่อท่านโอ้ย
โอ้ย
ทามันบ่มีทาขึ้น มันสูงกว่าไอ้
น้ำบ่ท่านได้มีเจ้าไปห้องจังได๋ น้ำมีเหือมันก็ขึ้นมาเทิง
เราตามจินตนาการเนี่ยพอมันบ่มีทาขึ้นเลย
เอ้ยมันมีน้ำในเหือมันอยู่เทิงนี่ขึ้นเหือมันก็ขึ้นท่าได้เท่านั้น
บ่พอท่านมันสูงได้ขอบมันสูงกว่าเด้
ก็ตอนนี้มันบ่ทันมีน้ำมันก็สูงนั่น น้ำมันสามเมตรพูน
ไอ้เขาทำสะพานให้ก็ได้
เพราะท่านผมว่าเรา
น้ำขึ้นมาตั้งสามเมตรน่ะ
เพราะท่านเราอนุโลมแค่เชือกสองเส้นดีกว่าเพราะท่านบนล่าง
เออเดี๋ยวมัน
เอออนุโลมแค่เชือกสองเส้น
เวลาน้ำออกไปแล้วเดี๋ยวเขาคิดกันเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวยายกด
ถ้าเผื่อว่าไม่มีอะไรเดี๋ยวพวกเรานี่ต้อง
ยายกดนอนไม่หลับนะ
ต้องฝึกตนเลยนี่เดินบนน้ำให้ได้แล้วก็
พ่อท่าน
ตกลงตกลงชาวบ้าน
มันสิดังเกินไป
ชาวราชธานีอโศกเดินบนน้ำได้หมด
เดินบนน้ำ